สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับพี่อิ่นอ้อย channel อีกแล้วเด้อ หลังเลิกงานห้าโมงเย็นพี่อ้อยพาเพื่อนๆมาที่ตลาดนัดลานทรายนะคะวันอาทิตย์วันที่เก้าตุลาคม พี่อ้อยก็ได้มาว่าจะมาซื้อของกินแล้วก็ ชุดชั้นใน สักนิดนึง แต่ว่าพอมาก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นโดยที่พี่อ้อยไม่คาด คิดว่าฝนมันจะเทลงมา หนักขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆพาเพื่อนๆเดินชม ตลาดเสื้อผ้าก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วอืมก็เขา พี่อ้อยก็เดินตรงมาที่นี่ค่ะ ร้านขายชุดชั้นใน กางเกงในนะคะ พี่อ้อยไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมนะคะพี่อ้อยใช้ตัวละร้อยกว่าบาทนะคะ กางเกงในก็ไม่แพงมากตัวละ สามสิบห้า สามสิบเก้าบาทประมาณนั้นนะคะ พี่อ้อยก็จะใช้ชีวิตแบบ เรียบง่าย ซื้อของตลาดนัดก็ถือว่าแพงสำหรับพี่อ้อยนะคะ นี่ก็พาเพื่อนๆมาชม ตลาดเสื้อผ้าก่อนนะคะ ก่อนจะเ, เจออะไรเดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปให้จบนะคะ เดี๋ยวจะเจอว่า ว่าพี่อ้อยจะเจออะไร พี่อ้อยเดินตลาด เสื้อผ้าได้แป๊บเดียว แต่ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเนาะพี่อ้อยไม่ได้ติดร่มด้วย ไม่ได้เอาร่ม มาด้วยเลิกงานก็รีบมาที่ตลาด เพราะว่ามาซื้อของแป๊บเดียวก็จะกลับที่พัก นะคะพอมาถึงนี่ก็ถ่ายเยืองถ่ายปกติอยู่ แล้วอีกสักพักหนึ่งนะคะฝนจะเทลงมาแบบอย่างหนักเลยค่ะ ทั้งฝนทั้งลมก็จะ ลงมาแบบกระหน่ำลงมาแบบเก็บ ของไม่ทันเลยนะคะ แม่ค้าพ่อขายก็เก็บของเก็บอันนี้ไม่ไม่แทบไม่ทันกันเลย เพราะมันเทมาคนซื้อคนขายก็เปียกปอนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ได้เก็บมาฝาก ที่ตลาดนัดลานทรายนะคะถนนสาธุประดิษฐ์ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาเที่ยวชมมาเลือกซื้อของได้นะคะวันเสาร์อาทิตย์ของจะของกินของใช้จะเยอะมากนะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่อ้อยก็มาถ่ายบรรยากาศที่เส้นทาง ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ที่ฝนตกมาแป๊บเดียว แต่น้ำล้นฟุตบาทขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆรถเล็กนี่ก็ท่วมท้องเลยนะคะ อันนี้ก็มากับเพื่อนๆมาเดินตลาดก็นี่แหละค่ะเปียกกระจองงองแงงกันมีร่มก็เอาแทบไม่อยู่นะคะ เพราะฝนมันตกแรงมากค่ะ นี่แป๊บเดียวเลยนะคะเพื่อนๆน้ำเป็นไหลเป็นอย่างกับ เป็นคลองเป็นบึงเลยนะคะเพื่อนๆล้นฟุตบาทขึ้นมาเลยพี่อ้อก็ยืนอยู่หน้าเซเว่นนี่แหละค่ะก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อ้อยหน่อยเด้อ อัน ไอเนี่ย พี่อ้อยเอาบรรยากาศเนี่ยน้ำท่วมหน้าปากซอยนะคะอ่าใกล้ๆกับบริษัทพี่อ้อยคือถนนสาธุประดิษฐ์ค่ะนี่รถเมล์ก็จะวิ่งได้สบายอยู่เพราะมันสูง แต่รถเก๋งรถนี่ก็จะลำบากนะคะ เพราะว่ามันท่วมมิดล้อเลย น้ำเยอะมากฝนเทลงมาแป๊บเดียว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมที่อ้อยเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อ้อยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพี่อ้อยจะตามไปอ่านทุกบ้านนะคะพี่อ้อยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะค่อยพบกันคลิปหน้า ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากที่เพื่อนมาให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ